โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆชาว fifaonline3 ครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผม GP7 เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเปิด ขุมทรัพย์ <laughs> แต่ด้วยงบน้อยนะครับ ก็เลยขอเปิดแค่ ขุมทรัพย์ที่ 1 พอครับ ขุมทรัพย์ที่ 2 นี้ผมได้ 3,000 นะครับ แต่ช่วงนี้ช็อตครับผม ก็เลยต้อง มีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับผม โอเค ที่เราจะได้ไอเทมต่อไปนี้ก็จะมี Mix World Best Top 30 นะครับ บวก 5 2 ใบ Mix นักเตะยูโร Top 30 บวก 5 อีก 2 ใบนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้เติมแพ็ค <coughs> แพ็คอะไรอะที่ 200 บาทนะครับ ที่มี top 10 หลายๆตัวครับ ไปอีก 3 แพ็ค โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผมจะได้ อะไรบ้าง โอเคครับ ไปชมกันเลยครับ ขอเริ่มจาก อันนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับ ผมซื้อเตรียมมาไว้แล้ว ก็คือ อันนี้ครับที่จาก 200 แพ็คละ 200 บาทจะอยู่แถวบนนี้นะครับผม มีทั้งหมด แพ็คหนึ่งเนี่ยมีอย่างละใบ ผมซื้อ 3 แพ็คก็ตามนี้ครับ แล้วก็ 2 อันล่างเนี่ยคือจาก โปรโมชั่นของขุมทรัพย์นะครับผม หมดนี่เนี่ยครับ รวมเงินประมาณอันนี้ผมเติมประมาณ 1,000 บาท แล้วมันได้โบนัสอีก 53% ก็ได้ไปประมาณ 500 บาทนะครับ โอเคก็รวมๆก็ประมาณ ที่ซื้อไปเนี่ยก็คืออันนี้ 600 อันนี้ 800 ประมาณ 1,400 นะครับผม หวังไว้สัก 600 ก็ได้ครับ เอาแบบช่วงนี้รู้สึกดูคนอื่นเขาเปิดกันเจ๊งกันเยอะเหมือนกันนะครับ นอกจากแบบ คนที่มีตังเปิดตัว Legend อะไรเงี้ยครับ ก็รวยกันทั่วหน้าครับช่วงนี้ โอเคครับ งั้นผมขอเริ่มจาก top 10 14 WC แล้วกันครับผม ผมขอ รัวๆกันครับ ดิบลามครับ มุลเลอร์ครับ อาราบาครับ ก็กลางๆนะครับผม โอเค ต่อไปเป็น 10U แล้วกันครับ เมสซี่สักใบครับ เบนเซม่าสุดท้ายเลย ด็อกบาร์กลางๆครับ ด็อกบาร์มาเบิลครับผม ต่อไป 10 WC ขออีโกอินสัก2ตัวนะครับ ไปครับ ชอยสไตเกอร์ครับ มุลเลอร์อีกแล้วครับ โคเซ่พอได้อยู่ครับ โอเค ต่อไปที่ 06 แล้วกันครับ 06 WC ขอเวล่าสัก ใบครับ ขอทีละใบแล้วกันครับ ไปครับ ลูก้าโทนี่ โอเคครับเวียร่ามาแล้วครับผม ต่อไปใบสุดท้ายของ 06 WC นะครับ ขอเวียร่าอีกใบแล้วกันครับ <laughs> ตอติเท่านั้นนะครับ สุดท้ายเลย โอเคครับ เรามาต่อกันที่ 08 แดงแล้วกันครับ ขอตอเลสสักตัวแล้วกันครับ ทีละใบแล้วกันครับ กดที่เลข1แล้วกัน เพราะผมอยากได้ตอเลส กดที่เลข1มาอันดับที่5เลย ขอที่ดาวทีครับ ปาปูเชนโก้ กดไปเลยครับ อินเนสตา06 ยูครับ อันนี้คาดหวังเยอะหน่อยครับผม กลางๆถึงบนๆนะครับ โอเคหมด ขอทีละใบแล้วกันนะครับ ไปครับ ตอตติ อีกใบครับ นี่เป็นรอย เฮ้ย ขอสักท็อป5ได้ไหมอ่ะ ไป เจอลาด ไม่ยอมให้ท็อป5เลย มาครับในที่ไฮไลท์ของเราแล้วครับผม จะ เจ๊งหรือไม่เจ๊ง จะเจ๊งหรือจะรวยอยู่ที่แพ็คนี้นะครับ 4 ใบนี้เท่านั้นนะครับ นี่ผมได้มารวมๆน่าจะประมาณสัก คร่าวๆนะครับ ประมาณสัก200 กว่า M ได้แล้วมั้งฮะ ประมาณนั้น อันนี้ผมเดาเอานะครับ เดี๋ยวค่อยเราไปรวม เราค่อยไปรวมกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับ มาเริ่มจาก ขอนี้แล้วกันครับ ยูโรครับ ใบแรกครับ ใคร ปีเตอร์คาวช์ 300M ครับ ใบต่อไปครับ โรนัลโดครับ 58M เท่านั้นครับ มันต่างกันอย่างนี้ มาครับ แพทริกเวล่าบวก5 อีโกอิน 10U บวก5ตอตติครับ ไปสุดท้ายแล้วครับผม ไปครับ เชสฟาเบกัสครับ แต่ผมดูคร่าวๆก็น่าจะโอเคนะครับสมมติถ้าเติมเงินเองประมาณ 1,400 นี่ผมได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ก็600 700 800 900รวมๆประมาณ 1000M อะครับผม 1,400 ได้ 1000M ก็ผมก็คิดว่าก็น่าจะคุ้มนะครับ ส่วนเพื่อนๆคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันครับ โอเคครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ